สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะคะทุกคน สุขสันต์ everyday แล้วบ้านหลังนี้น่ารักอ่ะ <laughs> ทุกๆวันมีความสุขทุกวันนะ ไม่ใช่แต่วาเลนไทน์ Valentine Day มีความรักให้กันทุกวันเป็นเรื่องที่ดีนะ อ๋อแม่ใหญ่อันนั้นสงสัยรถเสีย วันนี้ทุกคนก็จะว้าวุ่นแหละ บางคนไม่มีแฟน บางคนมีแฟน จะหาดอกมงดอกไม้ให้กัน ซื้อกุหลาบให้กันเนาะ สุขสันต์ Valentine Day Happy Valentine Day Hap ที่นี่พี่ที่ไหน <laughs> หยอกหยอกเด้อหยอกหยอก หยอกดูบ้านตรงนี้ บ้านอยู่นี่ ก็จะรักต้นไม้ต้นไม้ก็จะสูงนะ ใกล้บ้านเขาก็จะปลูกต้นไม้ให้มันแบบว่าอะไร น่าจะเป็นต้น แอปเปิลต้นอะไรอย่างนี้เนาะเดาอีกแล้ว คาดเดาเขาดีดีไปนะ <laughs> จะชอบคาดเดาเหลือเกิน สวยงามอ้าว รถลาเยอะ อันเนี้ย หิมะไม่เยอะแล้วรถลาก็จะเยอะ รถวิ่งตลอดเส้นนี้ มันผ่านไปได้หลายเส้นทาง สวยงาม บ้านหลังโน้นก็สวย นานๆจะมีบ้านหลังหนึ่งนานๆ ก็ไม่ถึงกับนานมากแล้วนะ <laughs> ผ่านมาเป็น500 เมตร 1 กิโลก็จะมีหลังหนึ่ง จะอยู่แบบนี้นะทุกคน ฝั่งนี้ก็สวย อันนี้รถเขาแวะจอด รถตัดไม้เขาแวะ มันเป็นที่แวะจอดกิน แวะบางคนก็แวะกินข้าว กินน้ำชาเอ้ยกินกาแฟ กินกาแฟกินอะไรเขาจอดพักนะ เป็นที่พักของ รถบรรทุก สวยงามหิมะเริ่มละลาย แต่ไม่รู้เมื่อไหร่จะตกอีก เขาตกเขาก็ไม่บอกเราหรอก <laughs> แต่พยากรณ์เขาก็บอกอยู่ตรงนี้สวย ตรงนี้สวย ตรงนี้สวย โบสถ์ตรงนี้สวย สวยงาม เดี๋ยวเก็บบรรยากาศมาฝากนะคะทุกคน นิดหน่อย แต่ว่าเราอยู่ที่นี่ ปี2 ปีไม่ได้อยู่แล้วจะได้เก็บมาดูบรรยากาศสวยๆเอาแค่นี้ก่อนนะคะ